นี่กำลังเตรียมสำรวจเส้นทางจะไปกาลิลีเลก
จากวัดมา สิบสอง กิโล ริมแม่น้ำก็จะมีที่พักนะครับ ที่พัก ประมาณ ก็วิวดีอยู่ครับ ได้ใช้น้ำ แม่น้ำประมาณ สิบสอง กิโลครับ เลยมาอีกหน่อย มีรีสอร์ท ต้องการความสะดวกสบาย อ๋อ สิบหก กิโล มาก็มาถึงตรงนี้สามารถจอดรถตรงนี้ได้ เป็นที่สำรองสำหรับเผื่อที่พักตรงริมน้ำไม่เหมาะก็ตรงนี้มีลาน ข้างล่างเดินลงไป นะครับ แต่ว่าก็เดินไปอีกหน่อยก็เป็นน้ำเหมือนกัน ก็สวยดี สิบหก กิโลจะเป็นที่ กินข้าวก็ได้หรือว่าเป็นที่พักก็ได้หรือว่า ผ่านไปก็ได้ เก้าจุดเจ็ด กิโล ผ่านดาวเลค ก็มา มันเป็นสุดทางนะครับ ถ้าจะมาทางนี้จริงๆก็ตรงนี้จะเป็นที่พักแรมค้างคืน หนึ่งคืนก่อนที่ วันรุ่งขึ้นจะเดินผ่านไปทางนู้นแต่รถจะไม่สามารถไปได้ นะครับ ถ้าจากแมคลอดไปจนสุดทางที่โรงเรียนแล้วก็ถึงทางที่รถวิ่งไม่ได้เราต้องเดินมา เดินมาประมาณหนึ่งกิโลมันจะมาลงตรงเนี้ย มาลงทางลง มาลงทางลงตรงนี้ก็ โอ้โห ย่นระยะทางไปมากมาลงทางลงตรงนี้นะครับ ย่นระยะทางไปเยอะเลย ในวันที่ <laughs> ฝนตก แต่ว่ายังต้องสำรวจเส้นทางอยู่ ก็จะยากลำบากหน่อย ข้างๆก็จะเป็นเหวๆนะครับ ทางเดินก็เล็กหน่อย ทีมงานสำรวจก็ ลำบากนิดนึง ยากหน่อย วันที่ห้านะครับ หลังจากที่เรานอนที่วัดหนุมานเรามาจากด้านนู้น ซ้ายมือเนี่ยเป็นโรงเรียนครับ ซ้ายมือเป็นโรงเรียน ทาง มีชั้นๆเนี่ยไว้ให้นั่ง กินพอกินข้าวได้มีลานพอให้กินข้าวได้ ทางรถเข้าได้ทางนี้นะครับ เป็นที่ฉันเพลวันที่ห้าครับ ประมาณห่างมาประมาณสิบสามกิโลครับ อันนี้คือ จากวัด มาถึงที่โรงเรียนที่ เป็นทางสุดของ เป็นทางที่สุดของรถ นะครับ จะต้องเดินเท้า ไปต่อนะครับ เรามาจากบนเขานู่นลัดมาจากแมคลอด ลงมาทางนู้น แล้วก็ย้อนกลับมานิดหน่อย ตรงนี้ก็จะมี เคล่าหมู่บ้านเคล่าครับที่สามารถเป็นลานพักได้ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกไหม ตรงนี้เป็นคาเฟ่ชื่อว่ามังคาเฟ่ มีสเปซ จอดรถได้ ลงอาหารลงน้ำได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ไว้สำหรับ กินข้าวกินข้าวได้ ตรงนี้ก็ ห่างจาก ห่างจากที่เรานอน ตรงริมสระน้ำประมาณสิบกิโล แล้วจากที่ตรงนี้ ถ้าจะไปที่ปากทางขึ้น กาลิลีเลคก็ประมาณ หกจุดหก กิโลครับ อาจจะเป็นที่ฉันเพลของ วันที่ วันที่สองครับ จากถนนลงมา แปดสิบ เมตรไม่ไกลก็จะเจอเหมือน ที่ ลานกว้างๆขึ้นภูเขาคาลิลีเลค เดี๋ยวจะได้ถามว่า เขาคิดราคาค่าเช่า อะไรยังไงบ้าง นี่ก็จะเป็นที่พัก ก่อนที่จะขึ้นยอดเขาคาริลีเลคนะครับ ก็เราจะได้ใช้พื้นที่ในตัวตึก สี่ห้อง แล้วก็บริเวณรอบๆ จะสามารถพักได้ทั้งคณะครับ ห่างจากจุดฉันเพลของวันที่ห้ามาประมาณสิบกิโลนะครับ คืนวันที่ห้าเราก็จะมาพักที่คล้ายๆ เป็นลาน กลางแจ้งแบบเป็นสนามบอลอย่างเงี้ยนะครับ กว้างกว้างอยู่ครับ ริมแม่น้ำเลย ก็เป็นลานกว้างๆที่เหมาะ กับ การทำกิจกรรมของเรา คืนวันที่ห้านอนที่ลานกว้างๆเช้าวันที่หกมาประมาณสิบกิโล ขวามือมันเป็นเหมือนทางขึ้นเขา ขวามือมีทางเข้ามาเป็นโบสถ์ฮินดู แล้วก็มีลานกว้างๆนี่ ก็เอาไว้สำหรับฉันเพลได้นะครับ ประมาณสิบกิโลครับ จากวัดไทยธรรมศาลานะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ ก็มาถึงปากทางเข้า ลิลิเลคนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่ เราจะใช้เป็นเส้นทางสำหรับเดินธรรมยาตรา นะครับ ทั้งหมดที่จะไปถึงเลคก็ประมาณ สิบ กิโลนะครับ ความสูงประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ตรงนี้เป็นจุด คล้ายๆว่าจุด start point ครับ จุด start point ก็จะมีร้าน ต่างๆสำหรับบริการนักท่องเที่ยว รถจะไปไม่ได้นะครับ รถต้องจอด จอดอยู่บนจุดนี้นะครับ ก็จะมี contact ของการจัด camping มี contact ของ โรงแรมนะครับ ปากทางเข้าก็ สังเกตก็เป็นสะพานนี่แหละครับ เหมือนน้ำตก เราก็จะเดินไปทางนั้นนะครับ ไปเรื่อยๆประมาณ สิบ กิโลเมตร ไปถึงที่ ที่ lake ที่เป็นไฮไลท์ของ คาลาคาลีลินะครับ ทางยังอีกยาวไกล เดี๋ยวเราก็จะเดินกันต่อ เป็นอะไรบ้าง
สู้ตายค่ะ
ถ้าแม่มาอยู่ตรงนี้จะบอกอะไรแม่
อย่ามา
อย่ามา
หลวงพี่หลอกมาค่ะ
ทางชัน ความสูงก็ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสิบ สูงกว่าตรีอูนนะครับ ตรีอูน สองพันแปดร้อยห้าสิบ อาหารกลางวันแล้วครับ
มาซิมกันนะ
แล้วก็ ปอกได้แค่นี้
เบื้องหน้าเด้อเบื้องหน้าเขาบอก
อ่ะ
หวายค่ะลุงพี่
มื้อกลางวันของเรานะครับ ก็มีข้าวผัดมีมาม่าที่เตรียมมาไข่ต้ม ครับ กินกันง่ายๆท่ามกลางธรรมชาติ
เข้าป่า ปิกนิกปิกนิก
หลังจากเดินมาประมาณ
โอ้ไม่ถึงห้าร้อยเมตรเลยค่ะ
ไม่ถึงร้อยเมตรมากกว่า แต่ละคน สภาพ สภาพแต่ละคนก็
หายใจไม่ทั่วท้อง
หมดอะไรตายอยาก
สู้ครับ
หน้าคนสู้เดินมา
หน่อยหนึ่ง ยอดครับ
ประมาณร้อยเมตร
มามามา
แต่ละคน
มาเที่ยว
เอาเรื่องอยู่นะครับที่นี่ อ้าววิวสวย หลังจากที่เรา มาคาลีลี่ Lake เป้าหมายเราคือคาลีลี่ Lake อันนี้เราขึ้นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ มาที่จุดพัก จริงๆผ่านมาสองจุดพักแล้วนี่เป็นจุดพักที่สาม ก็มานั่งดื่ม
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวเกลือก็เหมือน Energy Drink นะครับ เพิ่มเกลือแร่ให้หน่อย ทางค่อนข้างชันแต่ก็ สวยงามอนุหลวงพี่เพชร
สบาย
This is a guide leader นะครับบัตเอฟ
ครับ
Say hello
ฮัลโหล
เราไปต่อกัน
คนเลยนะ กาลินีเลก นิวเดลีนะไอที่
แป๊บนึงเดี๋ยวเกือบไหลแท้
นั่นเป็นครับมาแล้ว
โอ้ยมีแต่กิ่งไม้
ฮัลโหลฮัลโหล namaste
Namaste.
พี่น้ำสวยจัง
อ้าวหลังจากที่เดินมา ไม่เท่าไหร่ก็ มาหลุด คาลีริ มีน้ำตก
พี่ได้รูปแล้ว
เนี่ยนี่ไปตั้งไกลเลยนะ
รู้สึกมีแรงขึ้นมาทันทีครับ
รู้สึกว่าเส้นทางยากหรือละง่ายครับ
ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากครับ แต่พอมาเห็นวิวแล้วมันหายเหนื่อยครับ หายเหนื่อยจริงๆนี่
เห็นวิวแล้วหายเหนื่อย
หายเหนื่อยแล้วค่ะ
ประตูสู่น้ำตก ทางเดินเราทางนี้นะครับ วิวระหว่างทาง ตรงนี้น่าจะเป็น กิโลที่หก จะเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆนะครับ แล้วก็มีร้านค้า ธรรมชาติยังคงงดงาม ราวกับจิตรกรมารังสรรค์ เป็นรางวัลให้กับ ชีวิต งดงามนะครับ
อากาศเย็นน้ำเย็น
เป็นทางเดินที่เลียบน้ำตก
Namaste.
เออ
We are fine. How are you?
เออ
Are you enjoying the trek?
Hello. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Where you come from?
I'm Alan from France.
Alan.
Bangkok, Chiang Mai.
Bangkok ใช่ไหม
Chiang Mai
ใช่ไหม
was really good. Chiang Mai.
<laughs>
Really like Chiang Mai. And uh, yeah, the whole way. Like, uh, yeah, yeah, it was good. Thailand is a good country.
ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ มีน้ำตกรองรับในระหว่างทางเดินก็สามารถลงไปอาบน้ำได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มี แวะพักได้ ถ้ามาจุดที่ ห้ากิโลเมตรนี่ก็ ใช้เวลาประมาณสักสาม ถ้าเดินรวดเดียวเลยก็ สองถึงสามชั่วโมงนะครับ เป็นจุดที่มาแพ็คทานน้ำอะไรได้เพราะว่าบรรยากาศดี ติดลำธาร
น้ำเย็นเหมือนน้ำแข็งเลย
บรรยากาศก็พอได้ หลังจากเราเดินมาประมาณห้ากิโลนะครับ ทางที่พอจะเล่นได้ ตรงนี้ก็ครึ่งทาง ครับเมื่อเราเดินลงเขาคาลิลีเลกมาแล้ว จากจุด start point กลับไปวัดไทยธรรมศาลา กลับมามาประมาณสิบสี่กิโลเมตรครับก็จะเจอเนี่ยนะครับ วัดหนุมานครับวัดหนุมานซึ่งจะมีลาน กว้างๆนี่นะครับ มีศาลานั่งพัก แล้วอีกฝั่งถนนก็มีลานกว้างๆอีกนะครับก็ น่าจะเหมาะสมสำหรับเป็นที่ ค้างแรมนะครับมาอีกสิบสี่กิโลครับ เริ่มเห็นหิมะแล้วนะครับ พอใกล้ถึงเลคแล้ว